วิธีการกรองนี่ง่ายมากๆเลยนะครับ เราเปิด Excel มาแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะทำผ่านตัวของ Google Sheet เพราะว่ามันทำงานได้ง่าย แล้วก็มันทำงานผ่านเซิร์ฟเวอร์คลาวด์เนาะความเร็วมันก็จะเร็วอย่างเนี้ยคุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนกระตุกกระตุกใช่ไหมถ้าทำผ่านคอมนะเพราะข้อมูลมันเยอะนะครับ คุณทำการ Copy ทั้งหมดมาเลยนะครับ Ctrl C เนาะแล้วก็ Ctrl V นำมาวางนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณลบบางคอลัมน์ออก เหลือแต่คอลัมน์ที่จำเป็น อย่างที่ผมนำเสนอเนี่ยมันก็จะมีคอลัมน์ date คอลัมน์ประเภทคำสั่งซื้อ คอลัมน์ order number หมายเลขคำสั่งซื้อจำนวนเงินเข้า อย่างอันเนี้ยผมจะเพิ่มคอลัมน์เข้ามานะครับ ก็คือในส่วนของ total capital ก็คือเราจะมีการเชื่อมฐานข้อมูลกับตัวของต้นทุนของสินค้าแต่ละชนิด ซึ่งตรงนี้นะถ้าใครที่อยากจะทำนะครับ คอมเมนต์ผมมาได้เนาะเดี๋ยวคอมเมนต์มาได้ ถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าเราจะทำการเชื่อมโยงฐานข้อมูลที่เป็นต้นทุนกับจำนวนกับคำสั่งซื้อที่เป็นไฟล์การเงินเนี่ยทำยังไงนะครับ แล้วในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ทำการ profit ไว้เป็นกำไรเนาะโดยเอาต้นทุนลบราคาขายก็จะเป็นกำไร หลังจากที่เราได้ข้อมูลแบบนี้ลงใน Google Sheet แล้วนะครับ ตัวของ Google Sheet เนี่ยจะมีฟังก์ชันอย่างหนึ่งซึ่งดีแล้วน่าสนใจมาก ๆ เลยเขาเรียกว่า pivot table ครับ วิธีการเนี่ยเราไปในส่วนของแทรก แล้วไปกดตาราง pivot เนี่ยครับเขาก็จะบอกเลยว่าให้ใช้ช่วงข้อมูลที่เท่าไหร่ แทรกไปยังอะไร แล้วก็คลิกแผ่นงานใหม่ เรากดสร้างครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดูข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ อย่างสมมุติในที่นี้ อันนี้ผมทำไปแล้วเนาะเราอยากจะดูในส่วนของประเภทของคำสั่งซื้อกับสิ่งที่เราอยากจะรู้คือแต่ละประเภทเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ เราแค่เอาตัวของคอลัมน์ที่ชื่อว่า transaction type มาวาง แล้วเอาค่าของมันเนี่ยก็คือ money มาใส่ ก็จะออกมาเป็นค่าแบบนี้ให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกเราทันทีเลยนะครับ ภายในหนึ่งหน้าว่าราคาเป็นเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายมากๆ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังอยากจะขายของออนไลน์ หรือว่าคนที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วเรารู้สึกว่าขายไปยังไง มันก็ไม่เกิดกำไรสักที ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ